ศิลปะประดิษฐ์จากเศษผ้า บ้านใหม่ปางเติม บ้านใหม่ปางเติม ตั้งอยู่หมู่ที่1ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนของการทำศิลปะประดิษฐ์จากเศษผ้า เริ่มจากกลุ่มแม่บ้านในชุมชน มีอาชีพเสริมจากการทำการเกษตร คือการเย็บเสื้อผ้า มีการรวมกลุ่มและมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทำให้มีเศษผ้ามากมายที่เหลือจากการตัดเย็บ จึงมีแนวคิดที่จะนำมาสร้างมูลค่าเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกทาง จากการลงเวทีประชาคมและการสำรวจความต้องการของชุมชน ของครูกศน.ตำบลบ้านกาด ทำให้ทราบถึงความต้องการดังกล่าว จึงได้จัดให้มีการส่งเสริมอาชีพ โดยศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลบ้านกาด จัดตั้งกลุ่มสนใจในการเรียนรู้ศิลปะประดิษฐ์จากเศษผ้า ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านใหม่ปางเติม นับเป็นจุดเริ่มต้นที่มีการส่งเสริมให้มีการผลิตและจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆ เช่นกระเป๋ามือถือ พวงกุญแจช้าง ต่างหู สร้อยคอ กระเป๋าผ้า ถุงผ้า โดยสินค้าทุกอย่างเป็นสินค้าแบบแฮนด์เมดทั้งหมด มีราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับการเป็นของขวัญของที่ระลึกในโอกาสต่างๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม หมายเลขโทรศัพท์ 080 678 1912 กลุ่มศิลปะประดิษฐ์จากเศษผ้า บ้านใหม่ ปางเติม